เทศบาลตำบลวิชิต ผนึกกำลัง ร่วมเก็บขยะภายในวัดนาคาราม และวัดเทพนิมิตร เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ปี 2565 เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ที่เทศบาลตำบลวิชิต นายกรีฑาโชติวิพิพัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลวิชิต นายชัยวัฒน์พึ่งแรง รองนายกเทศมนตรีตำบลวิชิต นายสมยศวิจักขณาวุฒิ รองนายกเทศมนตรีตำบลวิชิต คณะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวิชิต และเหล่าบรรดาราชการ พนักงาน ร่วมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม โดยการทำความสะอาดวัดนาคาราม และวัดเทพนิมิตร กิจกรรมวันท้องถิ่นไทย ปี 2565 ซึ่งทางเทศบาลตำบลวิชิต ได้มีการจัดขึ้น เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ซึ่งจะตรงกับวันที่ 18 มีนาคมของทุกๆปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ให้กำเนิดการปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.
วันนี้วันท้องถิ่นไทยวันที่ 18 มีนาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันท้องถิ่นไทยนะครับ ในส่วนเทศบาลวิชิตได้มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ก็คือหนึ่งก็ได้แบ่งเป็น2ชุด ชุดหนึ่งก็ทำความสะอาดวัดเทพนิมิตรชุดที่2ก็ทำความสะอาด ทางวัดนาคา ในส่วนพิธีกรรมในเรื่องของ กิจกรรมเหล่านี้ก็นำผ่านไปแล้ว ส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของที่พีเปิดในวันนี้เพื่อต้องการที่ระลึกถึง วันนี้เป็นวันแรกที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ก่อตั้ง ท้องถิ่นไทยแห่งแรกก็คือ ท่าฉลอมนะครับ ขึ้นเป็นสุขาภิบาล เพื่อที่จะเป็นก้าวแรกต่อการยกฐานะของเทศบาลทั่วประเทศ องค์กรท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเป็นก้าวแรกณปัจจุบันก็มี117 ปีนะครับ ที่ได้ก่อตั้งมาก็มีประมาณ 7-8,000 แห่งแล้วครับตอนนี้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการร่วมกิจกรรมของพนักงานหัวหน้าส่วนและสมาชิกสภา ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
นอกจากจะเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม การทำความสะอาดวัด ทางเทศบาลตำบลวิชิต ก็ยังมีการจัดกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ของเหล่าผู้บริหารเทศบาล ทีมสมาชิกสภา และกลุ่มราชการภายในเทศบาลตำบลวิชิต โดยการจัดกิจกรรมการแข่งกินขนมจีน และเลี้ยงขนมจีนในช่วงพักเที่ยง ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูอบอุ่นและสนุกสนาน